มาดูกันที่ อี พี นะครับ อี พี นั้นจะเท่ากับ วี คิว นะครับ เดิมที่จะมาจากสูตรของศักย์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งสูตรก็มีว่า V เท่ากับ อี พี ส่วน Q ครับ แล้วศักย์ไฟฟ้านั้นสามารถหาได้อีกแบบนึงก็คือสูตร V เท่ากับ เค คิว ใหญ่ส่วน R นะครับ เราจะแทน V เท่ากับ เค คิว Q ใหญ่ส่วน R ลงในสมการนี้ครับ จะได้สมการใหม่ว่า คิว พี เท่ากับ K Q ใหญ่คูณด้วย Q เล็กส่วน R ครับ ในอะตอมของไฮโดรเจนนั้น ประจุบวกประจุลบนั้นมีค่าเท่ากับ E ครับ ในที่นี้เราจะคำนึงถึงทิศทางของประจุด้วยนะครับ Q ใหญ่นี่ก็คือนิวเคลียส ประจุเป็นบวกนะครับ ดังนั้นเราเขียนบวก E ครับ ส่วน Q นี่ก็คืออิเล็กตรอนครับ มีประจุเป็นลบนะครับ ดังนั้นเราเขียนลบ E ส่วน R ครับ ก็จะได้สมการลบ K E กำลังสองส่วน R ครับ มาดูกันต่อที่สมการพลังงานจลน์ครับ พลังงานจลน์นั้นมีสูตรอยู่ว่า อี เค เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองครับ คุ้นไหมครับ เอ็ม วี กำลังสองนี้เหมือนเคยเจอที่ไหน เราเคยเจอมาแล้วครับ ข้างบนจากสมการข้างบนเราขึ้นไปดูกันนี่ครับ เอ็ม วี กำลังสอง เราจะเอาตรงนี้ดีกว่า มันจะสะดวกกว่า เอ็ม วี กำลังสองเท่ากับ M เอาละมาเขียนใหม่ครับ สมการบน เอ็ม วี กำลังสองส่วน R เท่ากับ K E กำลังสองส่วน R กำลังสอง ดังนั้น เอ็ม วี กำลังสองจึงเท่ากับ K E กำลังสองส่วน R นะครับ เราจะแทนค่าลงไปในสมการข้างต้นตรงนี้ จะได้เป็นพลังงานจลน์เท่ากับหนึ่งส่วนสอง K E กำลังสองส่วน R นะครับ ก็ได้ ตอนนี้เราก็ได้ทั้งสองค่านะครับ ทั้ง อี พี และ อี เค นะครับ เราจะไปรวมเป็นเขียนสูตรสูตรเดียวนะครับ จะได้ว่า อี เอ็น เท่ากับ เมื่อกี้ อี เค นะครับ เอา อี พี ก่อนครับ อี พี อี พี นี้เราจะได้ว่า อี พี เท่ากับลบ K ลบ K E กำลังสองส่วน R ส่วน อี เค ก็จะเท่ากับ บวกหนึ่งส่วนสอง K E กำลังสองส่วน R ได้สองสูตรนี้ครับมันก็จะคล้ายๆกันนะ เราจะบวกกันธรรมดาตามหลักคณิตศาสตร์เลยครับ คือต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน อันน่าจะเป็นเป็นสอง ส่วนสอง K E กำลังสอง ส่วน R บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง K E กำลังสองส่วน R ลบสองบวกหนึ่งเท่ากับลบหนึ่ง ก็ได้เป็น ลบหนึ่งส่วนสอง K E กำลังสองส่วน R ได้เท่านี้ครับเราจะ แทน อาร์ เอ็น ครับ อาร์ เอ็น ตรงนี้ ในนี้ก็ อี เอ็น ก็จะเป็น อาร์ เอ็น เหมือนกัน นี่ครับเราในสมการเราจะมี R ตัวนี้ครับ R ตัวนี้เราเคยเจอมาข้างบนครับคือรัศมีนะครับแล้วก็มีสูตรรัศมีอยู่ ดังนั้นเราจะแทนค่า R นะครับ จากสมการนี้ครับ อาร์ หนึ่ง ไม่ใช่สิครับมันไม่ใช่สมการนี้ต้องเป็นสมการนี้ครับขอโทษที อาร์ เอ็น ครับ อาร์ เอ็น อาร์ เอ็น เท่ากับ h สอง h กำลังสองคูณ n กำลังสองส่วน m v e กำลังสอง จะแทนค่าเข้าไปในสมการนี้ จะได้ว่า e n เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง k e กำลังสองส่วนด้วย n h ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน m v k e กำลังสอง มี v ไหมครับไม่มี v อย่างผิดทุกที ไม่มี v ดังนั้นเราก็จัด สมการให้เป็น หนึ่งส่วนสอง k e จาก หารเป็นคูณ หารนี้เป็นเป็นคูณนะครับอาตัวนี้ เป็นเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็เป็น m k e สอง ส่วน n h นะครับ n h ทั้งหมดยกกำลังสอง จะได้เป็น ลบหนึ่งส่วนสอง m นี้ m ไม่คูณอะไรก็ตั้งตัวมัน m เลย k ก็เป็น k กำลังสอง e กำลังสี่ e กำลังสี่นะครับ ส่วนด้วย n h ทั้งหมดยกกำลังสอง เรามาลองสังเกตดูกันอีกทีนึง เราจะเห็นได้ว่า มันจะมีค่าคงที่อีกแล้วค่าคงที่เยอะครับ ก็จัดให้เพื่อความสะดวกอยู่จัดค่าคงที่ไปอยู่ในวงเล็บ ได้เป็น สอง e สอง ส่วน ลบสอง ลบสอง ตรงนี้ค่าคงที่ทั้งหมดเลยคูณด้วย หนึ่งส่วน n กำลังสอง เอาตามรูปแบบเดิมที่ทำกับรัศมีนะครับเราจะ ขอโทษครับนี่ผิดครับเป็น en ตามรูปแบบเดิมเราก็จะ แทน n เท่ากับหนึ่งครับ จะได้เป็น e หนึ่ง กับลบหนึ่งส่วนสอง ตรงนี้ก็ วงเล็บของค่าคงตัว หนึ่งสอง หนึ่งส่วน หนึ่งแล้วสองหนึ่งส่วนหนึ่งกำลังสองเท่ากับหนึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งดังนั้นทั้งหมดนี้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็ได้ไอ้นั้น เราก็ลบมันไปครับไม่ต้องไปสนใจอีกเหมือนเดิม ดังนั้นก็เหลืออยู่เท่านี้ครับ วงเล็บตรงนี้เป็นค่าคงที่นะครับ หนึ่งส่วนสองมันก็เป็นค่าคงที่ครับเพราะค่าของมันคือหนึ่งส่วนสอง ดังนั้น e หนึ่งก็เป็นค่าคงที่อีกแล้ว ค่าคงที่ของ e หนึ่งนั้นก็มีคนคิดให้แล้วเหมือนกันครับ ก็เท่ากับลบยี่สิบเอ็ด จุด เจ็ดหก คูณสิบยกกำลังยกกำลังลบสิบเก้านะครับ หน่วยเป็นจูลนะครับหน่วยเป็นจูล เพราะเป็นพลังงานนะครับ ขอเขียนใหม่ครับนี่เขียนไม่สวย เป็น e หนึ่งเท่ากับ ลบยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก คูณสิบยกกำลังลบสิบเก้า หน่วยเป็นจูล ดังนั้นเราก็ เราเข้าใจเหมือนเดิมครับเราจะเป็น n ลองลองแทน n เท่ากับสองนะครับ ก็ได้เป็น e สอง จะเท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสอง ส่วนด้วย m กำลังสอง เอา m กำลังหนึ่งครับ m m นี่กำลังหนึ่ง k กำลังสอง e กำลังสองส่วน s กำลังสองครับทั้งหมด คูณด้วยหนึ่งส่วน สองกำลังสองก็คือหนึ่งส่วนสี่ ก็จะได้เป็น ลบหนึ่งส่วนสอง เอาเดี๋ยว เขียนมันนี้ยาวเขียนมันนี้ยาวเอาสังเกตนะครับสังเกตดูก็ตามปกติ ตรงนี้เป็นค่าคงตัวนะครับมี ค่าคงตัวที่แน่ มีเลขที่แน่นอนอยู่เป็นค่าคงตัวนั้น จึงมีค่าที่แน่นอนอยู่นั่นก็คือ ลบยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้าข้างบนตรงนี้ แต่เพื่อความสั้นในการเขียนก็เขียน e หนึ่งไปก่อน ดังนั้นก็ได้ E สองเท่ากับ E หนึ่ง คูณด้วยหนึ่งส่วนสี่ เราจะเขียนในรูปทั่วไปนะครับ เพื่อจะได้ หาได้เยอะๆครับก็คือรูปทั่วไปก็คือเราจะหาได้ทุกชั้นนะ โดยสมมติเป็นชั้นที่ n ครับ ก็ e หนึ่ง ส่วนด้วย เอาคูณด้วยหนึ่ง หนึ่งส่วน n กำลังสองนะครับ แล้วเพื่อความสะดวก นั้นเราก็จะเป็น e หนึ่ง ส่วน n กำลังสองไปเลย นี่คือที่มาของสูตร en เท่ากับ e หนึ่งส่วน n